แข่งแล้วนะครับ ลูกวีที่ห้านะ
รอบต่อไป
เดี๋ยวเราไปอยู่ ขวาแหวง ขวาแหวง
มาดูกันครับว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปไหนกันเนี่ย
ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่หาน้องขนม
ไปหาเชียงใหม่แล้วขนมเหรอแล้วไปแข่งรถหรือเปล่า
ไปครับไปครับ
อ่าฮะ พร้อมหรือยังพร้อมพร้อมลุยยัง พร้อมลุยหรือยัง
ป้าก่อนเร็ว
เร็วๆบอกเพื่อนๆหน่อย
พร้อมนะครับผม
พร้อมแล้ว let's go
Let's go
let's go พี่เบสพร้อมไหม let's go ไป
เป็นหนึ่งคนครับ
สวัสดีครับ
แข่งขวดนม
ถึงสนามแล้วนะ พร้อมหรือยัง โอ้ไหนดูนมให้โชว์หน่อยไหนดูนมโชว์เพื่อนหน่อย
โชว์หน่อย
โชว์หน่อยเร็วเพิ่มพลังโชว์หน่อยไอ้ พี่เบสพร้อมไหม พร้อมแล้ว let's go let's go เร็ว โอ้
โอ้โห
เพิ่งมาถึงเลยนะ
เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะลูกนะแป๊บนึงนะครับ <laughs> สงสัยคุณแม่ปลุกให้ตื่นเช้าแน่นอนเลยอาการแบบนี้
เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนให้น้องมือกล้องก่อนนะครับ ลุย
ที่จะไปสู่รอบชิงถ้วย
สี่ขวบครับ
คุณพ่อคุณแม่พร้อม
นี่
น้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
น้องมือกลอง
โอ้โหออกตัวไปแล้วครับ ตอนนี้สับขึ้นไป
โอ้โหขอบคุณครับ
ในสนามของเรามีน้องแพนเตอร์น้องทอฝันน้องปาดน้องมีคุณน้องเบต้าน้องลีออนและน้องตินยืนหยัดอันดับหนึ่งและสองให้ได้
ป้ายสวยมาก
จะไปสู่รอบชิงถ้วยมีถ้วยติดมือกลับบ้านอย่างแน่นอน
สามขวบเดี๋ยวไปแต่งตัวให้มือกล้องก่อนนะครับผม
ตอนนี้นำมาแล้ว
แข่งแล้วนะครับ ลูกวีที่ห้านะ
รอบต่อไปจะเป็นรอบคัดเลือก
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางทางนะเดี๋ยวนี้ให้คุณยายปล่อย
รุ่นอายุไม่เกินสี่ปีถึงสี่ปีสิบเอ็ดเดือนในฮีทที่สอง
ก็มีสมาธินะ สมาธินะ
รอบต่อไปนี้เป็นรอบคัดเลือกในรุ่นอายุไม่เกินสี่ปีถึงสี่ปีสิบเอ็ดเดือนผู้เข้าแข่งขันของเราได้แก่น้องแก้มบุ๋มน้องประกรณ์น้องไอซินน้องมือกอภาคและน้องลิดา จัดอันดับหนึ่งและอันดับสองเท่านั้นที่จะไปสู่รอบชิงถ้วย ยืนหยัดอันดับหนึ่งและอันดับสองให้ได้นะคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
Okay, riders. Riders ready. Watch the gate.
ขวาวิ่ง ขวาวิ่ง
มาดูกันครับว่าโค้งแรกจะเป็นใคร โค้งที่หนึ่งจะเป็นใคร โอ้โห
มองทางมองทางมองทาง
เข้ามา
ไปไป
เป็นน้องประกรณ์ครับอันดับที่สองเป็นยังเป็นน้องลีดาอันดับที่สามตามเข้ามายังเป็นน้องภาคดูสิครับว่าอันดับจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอ้โหอันดับที่หนึ่งเป็นน้องประกรณ์อันดับที่สองเป็นน้องลิดาอันดับที่สามเป็นน้องภาคอันดับที่สี่ตามเข้ามาเป็นน้องมือกลอง น้องแก้มบุ๋มว่าไงครับโอ้โหสับขึ้นมา โอ้โหเป็นน้องแก้มบุ๋มอันดับที่ห้าและปิดท้ายขึ้นมาเป็นน้องไอซิน เก่งมากๆเลย ครับรอบต่อไปจะเป็นรอบแก้ตัวในรุ่นอายุไม่เกินสี่ปีถึงสี่ปีสิบเอ็ดเดือนจะมีอยู่สองฮีทนะครับในฮีทที่หนึ่งจะมีน้องไททันน้องมือกลองน้องมาเวลน้องไอซินในฮีทที่สองจะมีน้องภาคน้องพัสเตอร์น้องแก้มบุ๋มและน้องเบส หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อนะครับ
แก้ตัวครับ ลุ้นกันได้หรือเปล่า
หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ เขาคนนั้นจะเป็นใครน้องไททันน้องมือกองน้องมาเวลน้องไอซินคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
Okay, riders. Riders ready. Watch the gate.
ไปไป รออะไรวิ่ง
ออกตัวไปแล้วครับ
วิ่ง
ขึ้นไป
กองวิ่ง
เป็นน้อง
กองสับขา กอง
โอ้โหดูความสามารถของน้องๆครับในการเข้าโค้ง นี่นี่ซ้ายขวา
เร็วเร็ว
โอ้โหทางตรงตับขึ้นมา
เร็วเร็ว
ตามที่ซ้อมมาเป๊ะเลย หัวโค้งเข้าไป ได้ไปสองลูก ตามขึ้น
กองอยู่ทำไมอะกอง
ตามขึ้นมาเป็นน้องมาเวลและ
กอง
มายังเป็นน้องไอซินโอ้โห เป็นน้องไททันเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว อ่าตามขึ้นมาเป็นน้องมือกลอง อ่าอันดับที่สามของเราเป็นใครน้องไอซินเร่งขึ้นมาน้องมาเวลว่ายังไงโอ้โหอันดับที่สามเป็นน้องมาเวลอันดับที่สี่เป็นน้องไอซิน อ่า เก่งมาก
ตกรอบ ตกรอบ วิ่งไม่เหมือนเดิมอีกแล้วไม่วิ่งอีกแล้วป้า กลับบ้านดีกว่าป้า ไม่ได้เที่ยวแล้ววันนี้ ไปเร็ว มาทางนี้ดีกว่าน้องไป วันนี้มาช้าไม่ได้วอร์มด้วย มาคุณยายดีกว่าป้า
ที่อันดับที่ห้า
มา มารับเหรียญให้คุณยายหน่อยเร็ว
ติดตามขึ้นมาเป็นน้องปลายฝน
มาเร็ว
โอ้โห
โอ้ ไหนจุบเหรียญโชว์หน่อย จุบเหรียญโชว์หน่อย โอ้ ไหนดูเหรียญหน่อย ดูเหรียญหน่อย ดูเหรียญหน่อย ช็อกโกแลตหรือเปล่าไหนกัดสิ เงอ ไหนไหนไหนขอดูเหรียญหน่อย ดูเหรียญหน่อย เหรียญสวยเปล่า
ยกเร็วๆโชว์โชว์โชว์เร็วๆจับ
โอ้โห
จับดีๆลูก
เหรียญทองด้วยอ่ะ
เหรียญสวยเหรียญสวย
ไหนมือกอง bye bye เพื่อนๆหน่อย
น้องไมค์บินขึ้นมาโอเค
เจอกันคลิปหน้านะครับ
รอบต่อไปนี้จะเป็นรอบ
เอารถไปไหน bye bye เร็วเออ
ในรุ่นปั่นอายุห้าปีถึงแปดปี
อย่าลืมอะไรนะ
ในรุ่นในรอบคัดเลือกใน
อย่าลืมอะไร
heat ที่หนึ่งผู้เข้าแข่งขันของเราได้แก่น้องกราฟิกน้องมาวินน้องปังปัง
กดอะไรนะ โอเค bye bye น้องขนม bye bye เร็ว
น้องชินนี่
bye bye
น้องเติมเต็มน้ององศาจัดอันดับที่หนึ่งและสองผ่านไปสู่
bye bye โอ้โห
บาย
รถแข่ง
คุณปู่ครับ สวัสดีครับ
นี่รถ
ไปแล้วเนอะ
ไปแล้วครับลูก
อ่ะ bye bye น้องเร็ว
Give me five เร็ว Give me five เร็ว
กอง
five น้องก่อนเร็วๆ five น้องก่อน
ไฟน้องหน่อยเร็ว
กองจับมือน้องด้วย
five five น้อง
bye bye ขนม
บ๊ายบาย
เออดูยิ้มหวานยิ้มหวาน ไปแล้วค่ะคุณย่า
กองไปแล้วนะ bye bye คุณย่าเร็ว
เจอนะครับย่าครับ
ค่ะ อ่า